สูตรหมักหมูนุ่มแบบร้านอาหาร เอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อย ใครที่ทำอาหารแล้วหมูแข็งกระด้าง รสชาติไม่อร่อย วันนี้มาดูวิธีการหมักหมู ที่จะทำให้เกิดความนุ่มชุ่มฉ่ำภายใน 30 นาที ไปดูขั้นตอนการทำกันเลย นี่คือส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้เราก็เอาทิชชู่ มาซับๆน้ำออกไปก่อน ให้พี่น้องหาอุปกรณ์มาทุบหมู ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เอาละได้แบบนี้การหั่นหมูเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้หมูมีความนุ่ม วิธีการก็คือว่าเราต้องหั่นลายขวางของเนื้อในส่วนสันนอกเนี่ยลายของเนื้อเนี่ยก็จะมาแนวนี้ วิธีการก็คือเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กลงมาก่อน ได้แบบนี้นะสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าหั่นให้มันตัด ลายเนื้อมา หนาบางตามต้องการ พี่บ่าวก็หั่นหนาประมาณ2 มิล ก็จะได้เนื้อที่มีความบางๆ ประมาณ2 มิล ทีนี้มาถึงขั้นตอนการหมักไอหมูนุ่มอันดับแรกเลยน้ำเปล่า100 ml เกลือครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดา1/3 ช้อนชา คนส่วนผสมกับน้ำให้เข้ากัน ก็หมูใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกเคล้า ให้หมูดูดเอาน้ำส่วนผสมเข้าไปหมดเลย ซึ่งใช้เวลาประมาณ1 นาทีเท่านั้นหมูก็ดูดเอาน้ำส่วนผสมเข้าไปในเนื้อหมดเลย ทีนี้ ก็หมักแบบนี้ไว้5 นาทีให้เบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือเข้าไปทำงานทีนี้ส่วนผสมที่จะใส่ต่อมาก็เป็นน้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1 ช้อนชาซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะเหล้าจีน1 ช้อนโต๊ะทีนี้คลุกส่วนผสมนี้ หมูก็จะดูดเอาส่วนผสม ที่ใส่เข้าไปเนี่ยเข้าไปหมดเลยตอนนี้ก็สัมผัสได้ถึงความนุ่มเลย เอาละ ได้แบบนี้ก็จะใส่น้ำมันงาลงไป เพื่อช่วยเคลือบ ให้ส่วนผสมที่เข้าไปอยู่ในเนื้อแล้วเนี่ยไม่ออกมาน้ำมันงาก็จะช่วยให้หมูเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำด้วย แล้วก็2ตัวสุดท้ายก็คือ ไข่ขาวของไข่ไก่เบอร์3 1 ฟอง ก็คลุกพอเข้ากันแบบนี้ แล้วก็ ใส่แป้งมันลงไป ตอนนี้มันมีความนุ่มชุ่มฉ่ำเลยพี่น้อง สัมผัสได้เลย พอทำเสร็จแบบนี้หมักไว้ในอุณหภูมิห้อง 20 นาทีสูตรนี้ถ้าพี่น้องจะเอาไปทอดกระเทียมผัดขิงผัดกะเพราอะไรต่างๆสามารถใช้ได้เลย สัมผัสได้ถึงความนุ่ม ดูชิ้นหมู บอกเลยพี่น้องวิธีนี้เนี่ยจะได้หมูที่มีความนุ่มมากเสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการหมักหมูให้มีความนุ่มภายใน 30 นาทีพี่น้องลองไปทำดูเลยได้ผลดีแน่นอนแล้วมาดูว่าคลิปหน้าพี่บ่าวจะใช้หมูนี้ทำเมนูอะไรวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง